สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เรียกนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเข้าทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ที่อาคารอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทัพสาวไทยร่วมฝึกซ้อมผ่านระบบออนไลน์มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม รวมไปถึงได้ลงฝึกซ้อมร่วมกันตามโปรแกรมที่สตาฟโค้ชกำหนด และกลับสู่ต้นสังกัดเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฤดูกาลใหม่ นักกีฬาที่เข้าร่วมทดสอบมีจำนวนด้วยกันทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด คน อาทิ อัชราพรคงยศ ชัชชุอรโมกศรี หัตถยาบำรุงสุข พิมพิชยากุกรำ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ถาวรกมุศรี ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย เป็นผู้ควบคุมการทดสอบ โดยการทดสอบในครั้งนี้เป็นการติดตามพัฒนาการจากการฝึกซ้อมเพื่อประเมินร่างกาย นอกจากนี้ยังได้เตรียมแผนการดูแลนักกีฬาโดยร่วมมือกับต้นสังกัดของนักกีฬาเพื่อให้ร่างกายมีความพร้อมสมบูรณ์ที่สุด
นะครับสิ่งที่ประเมินนี่คือประเมินในเรื่องของร่างกายนะครับเพราะเรื่องของ skill ทักษะต่างๆแต่ละสโมสรก็ดำเนินการไปตามรูปแบบอยู่แล้วนะครับแต่เพื่อเป็นการติดตามความก้าวหน้า แล้วก็สิ่งที่ได้ร่วมกันฝึกซ้อมมาก่อนนั้นประมาณ สองหรือสาม เดือนนะครับก็ส่งมาอยู่กับสโมสรสโมสรก็ดำเนินการฝึกซ้อมต่อคราวนี้เราก็จะติดตามตัวนักกีฬาให้มีความละเอียดมากขึ้นโดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์การกีฬาก็คือเอาเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับเป็นตัวติดตามประเมินผลความพร้อมนักกีฬาถ้าพบข้อ ผิดพลาดบกพร่องกันก็จะได้แจ้งไปยังสโมสรแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชต่างๆได้ช่วยกันดูแลเพื่อให้นักกีฬามีความพร้อมมากขึ้นนะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์หลักแล้วก็อันที่สองก็จะได้เห็นความชัดเจนในเรื่องของพัฒนาการไปด้วยนะครับก็เป็นสองประเด็นหลักในการที่เรียกนักกีฬามาวันนี้ครับ ที่จริงแล้วในในในกระบวนการติดตามทางทางทีมงานสตาฟโค้ชได้ส่งเจ้าหน้าที่ทีมผมเองก็มีโอกาสได้ตามไปดูการฝึกซ้อมด้วยนะครับก็ไปดูแล้วก็สอดแทรกบางสิ่งบางอย่างแล้วก็แนะนำบางอย่างถ้าวันนี้ผลการทดสอบ ถ้ายังไม่ดีนักนะครับก็จะได้ให้ข้อมูลไปยังทีมงานที่ดูแลเรื่องของร่างกายนักกีฬาเพื่อไปกระตุ้นแล้วก็เน้นเป็นพิเศษให้นักกีฬาทีมชาติแต่ละคนเพราะว่าห่วงเวลาเราจะมีน้อยนะครับเมื่อเมื่อแข่งลีกเสร็จกลับมาเตรียมตัวจะใช้เวลาไม่มากงั้นการทำร่างกายจะต้องอาศัยความพร้อมของแต่ละสโมสรได้ช่วยดูแลนักกีฬามาให้อย่างดีก่อนแล้วก็เรามาต่อยอดแล้วก็พัฒนาปรับปรุงต่อนั่นคือความหมายหลักครับ
สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลจะประเมินผลการทดสอบสมรรถภาพร่างกายของนักกีฬา และเรียกเข้ามาทดสอบเป็นระยะตามแผนงาน ก่อนจะปล่อยให้กลับไปรับใช้ต้นสังกัดในศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก